หน่วยลอยกระทง
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอุ๋ยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ใน หน่วยลอยกระทงค่ะ วันนี้ครูอุ๋ยก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูอุ๋ยกันค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมการค้นหาคำตอบที่ว่า ฐานกระทงรูปร่าง หรือว่ารูปทรงแบบใด สามารถทำให้กระทงนั้นลอยน้ำได้ดีที่สุด ฐานกระทงที่เด็กๆเห็นโดยทั่วไปแล้ว ส่วนใหญ่มีรูปร่างรูปทรงอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว ฐานกระทงที่นิยมนำมาประดิษฐ์กระทงเป็นส่วนมาก ก็จะมีรูปร่างหรือว่ารูปทรงวงกลมนั่นเองค่ะ แต่ ถ้ามีรูปร่างหรือว่ารูปทรงอย่างอื่น เช่น สี่เหลี่ยม หรือว่าสามเหลี่ยม จะสามารถลอยน้ำได้ หรือว่านำมาประดิษฐ์กระทงได้หรือไม่ เด็กๆสงสัยไหมคะ ครูอุ๋ยก็สงสัยเหมือนกับเด็กๆ เช่นเดียวกันค่ะ เราไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมการหาคำตอบว่าฐานกระทงรูปทรงแบบใดสามารถลอยน้ำได้ดีที่สุด วัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมก็จะมี ต้นกล้วย กะละมัง และก็น้ำสะอาดค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้รูปทรงเรขาคณิตกันก่อนนะคะ รูปทรงแรก วงกลม circle สี่เหลี่ยม square สามเหลี่ยม triangle ขั้นตอนแรกตัดฐานกระทงเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยม โดยให้มีความหนาเท่ากันนะคะ ต่อมาเราก็นำฐานกระทงรูปทรงวงกลม มาทดลองในการลอยน้ำค่ะ ต่อด้วยการวางฐานกระทงรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ และสุดท้ายก็นำฐานกระทงรูปทรงสามเหลี่ยมมาวางลอยน้ำค่ะ ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าการลอยน้ำแต่ละรูปทรงนั้นเป็นอย่างไร การลอยน้ำของแต่ละรูปทรงนั้นลอยน้ำได้ดีทุกรูปทรงค่ะ เพราะว่าต้นกล้วยนั้นเมื่อเราตัดต้นกล้วยออกเป็นท่อนๆ หน้าตัดจะเป็นรูปวงกลม เพราะฉะนั้นเราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดฐานกระทงเป็นรูปทรงอื่นอีกค่ะ กิจกรรมการหาคำตอบว่าความหนาบางของฐานกระทงแบบใดลอยน้ำได้ดีที่สุด ขั้นตอนแรกเราตัดฐานกระทงให้มีความหนาและก็ความบางอย่างละแผ่นค่ะ โดยเริ่มจากนำฐานกระทงที่มีความหนานำมาลอยน้ำค่ะ จากนั้นก็นำฐานกระทงที่มีความบางนำมาลอยน้ำค่ะ ต่อจากนั้นก็ให้เด็กๆสังเกตและเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าฐานกระทงแบบหนากับแบบบางนั้น แบบไหนจะสามารถลอยน้ำได้ดีกว่ากัน ผลก็คือแบบหนาลอยน้ำได้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าแบบบางนั้นน้ำเกือบจะท่วมฐานกระทงค่ะ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมการหาคำตอบว่า ฐานกระทงที่มีพื้นที่กว้างและแคบ ฐานกระทงแบบใดลอยน้ำได้ดีที่สุด ให้ตัดฐานกระทงให้มีพื้นที่กว้างและแคบโดยมีความหนาเท่ากันค่ะ ขั้นตอนแรกให้นำฐานกระทงที่มีพื้นที่กว้างนำมาลอยน้ำค่ะ ต่อมาจึงนำฐานกระทงที่มีพื้นที่แคบนำมาลอยน้ำเช่นเดียวกันค่ะ ให้เด็กๆสังเกตและเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าฐานกระทงที่มีพื้นที่กว้างกับแคบนั้น ฐานกระทงแบบใดจะสามารถลอยในน้ำได้ดีที่สุด ผลปรากฏว่าฐานกระทงแบบกว้างนั้นจะสามารถลอยน้ำได้ดีกว่า ยิ่งฐานกระทงกว้างเท่าไหร่ก็สามารถลอยในน้ำได้ดีขึ้นเท่านั้นค่ะ
เด็กๆก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าฐานกระทงรูปร่าง หรือว่ารูปทรงใดทำให้กระทงนั้นลอยน้ำได้ดีที่สุด แล้วก็มีความเหมาะสมที่จะนำมาประดิษฐ์กระทงที่สุด นั่นก็คือ รูปร่างหรือว่ารูปทรงวงกลมนั่นเองค่ะ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ ในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เรื่องหมุดลอยน้ำค่ะ เด็กๆอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากเป็น เดี๋ยวครูอุ๋ยจะพาเด็กๆไปหาคำตอบจากการทดลองเรื่องนี้กันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
กิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องหมุดลอยน้ำ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีกระมัง ลวดเสียบกระดาษและก็น้ำค่ะ ก่อนอื่น ครูอุ๋ยก็มีภาพแมลงชนิดหนึ่งมาให้เด็กๆได้ดูค่ะ เด็กๆรู้จักแมลงชนิดนี้ไหมคะ แมลงชนิดนี้มีชื่อว่าจิงโจ้น้ำค่ะ มันสามารถเดินบนผิวน้ำได้ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมจิงโจ้น้ำจึงเดินบนผิวน้ำได้โดยไม่จมน้ำ เรามาหาคำตอบจากการทดลองเรื่องหมุดลอยน้ำกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้นำลวดเสียบกระดาษมาวางขวางบนนิ้วชี้ และก็ค่อยๆปล่อยลงน้ำอย่างช้าๆ เพื่อให้ลวดเสียบกระดาษสัมผัสกับผิวน้ำทั้งตัวพร้อมกัน ขณะวางเด็กๆควรงอนิ้วด้วยนะคะ ลวดเสียบจะต้องไม่เอียง ไม่เช่นนั้นจะจมน้ำค่ะ เมื่อวางลวดเสียบกระดาษลงในน้ำแล้ว ก็ค่อยๆดึงนิ้วออกจากใต้น้ำค่ะ ที่สำคัญมือของเด็กๆจะต้องไม่เปียกค่ะ เด็กๆลองวางลวดเสียบกระดาษเยอะๆนะคะ เมื่อเราซูมภาพไปใกล้ๆ จะพบว่าผิวน้ำเป็นรอยเว้าลึกลงไปรอบๆลวดเสียบกระดาษ เพราะน้ำหนักของลวดเสียบกระดาษนั่นเองค่ะ ลวดเสียบกระดาษสามารถลอยบนผิวน้ำได้ เนื่องจากน้ำมีแรงยึดเหนี่ยวที่ผิวน้ำเรียกว่าแรงตึงผิว แรงตึงผิวทำให้วัตถุที่มีน้ำหนักเบามาก สามารถลอยน้ำได้ค่ะ โดยปกติแล้วลวดเสียบกระดาษจะจมน้ำเพราะมีน้ำหนักมากกว่าน้ำ โมเลกุลของน้ำยึดเหนี่ยวกันแน่นบนผิวน้ำด้วยพันธะของไฮโดรเจน จนทำให้น้ำเกิดแรงตึงผิวขึ้น ซึ่งแรงตึงผิวนี้สามารถรับน้ำหนักวัตถุที่หนักกว่าน้ำไม่ให้จมน้ำได้ แต่ต้องวางวัตถุอย่างระมัดระวัง โดยวางขนานกับผิวน้ำ ไม่เช่นนั้นลวดเสียบกระดาษจะจมน้ำค่ะ เช่นเดียวกับกระทงที่ทำมาจากต้นกล้วย เพราะว่าลำต้นของต้นกล้วยนั้นมีช่องว่างอยู่มาก ทำให้มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ จึงสามารถลอยน้ำได้ค่ะ ข้อควรระวังให้ผู้ปกครองดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดในขณะทำกิจกรรมด้วยนะคะ เช่น ขั้นตอนการตัดฐานของกระทงจากต้นกล้วยค่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
ในวันพรุ่งนี้เราจะประดิษฐ์กระทงจากใบตองกัน วัสดุอุปกรณ์ที่ครูอุ๋ยจะให้เด็กๆเตรียมนั้นก็จะมี ใบตอง ต้นกล้วย ธูปเทียน ที่เย็บกระดาษ ดอกไม้ ตะปูเข็มค่ะ
กิจกรรมหลังการเรียนรู้ให้เด็กๆทำการทดลองเรื่องหมุดลอยน้ำโดยใช้ลวดเสียบกระดาษแทน ให้ส่งคลิปวิดีโอในขณะทำการทดลองมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ